โอ้โห ปูเป้ สมุดเธอสวยจังเลยอะ
อ่ะก็แน่นอน สมุดฉันน่ะซื้อตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น น่ารักปะล่ะ สีก็สวยสวยแล้วดูข้างในนะ โอ้โห มีทั้งที่จด มีทั้ง Post-it มีทั้งที่เขียนโน้ตนะจ๊ะ เจ๋งปะ
โอ้โห มันยอดมากเลย
นี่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 มีนี่ด้วยนะ นี่น่ารักปะ
น่ารักค่ะ
ทายสิว่าอะไร
ก็เลโก้ไง
หึ กบโลดิสอ ฉันก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ไม่เคยเห็นละสิถึงได้ไม่รู้จักอ่ะ
เขา
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาเหล่าของฉัน
เรา
เดี๋ยวทื่อหมด ฉันไว้เหล่าคนเดียว ถ้าทื่อจะทำยังไง ไม่ได้บินไปซื้อกันง่ายๆนะจ๊ะ เก็บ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 
โอ้โหยายปูเป้มีแต่ของดีๆใช้ฉันนะ อิจฉาอิจฉา
สวัสดีจ้าเพื่อนๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวที่ไหนแล้วช็อปที่ไหนกันมาบ้างอ้าวฉันตั้งใจอย่ามายุ่งกับเก้าอี้ฉันสิอ้าวปูเป้สมุดนั่น โอ้โห สมุด สมุดเธอ
เป็นไงล่ะสวยใช่ปะซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ญี่ปุ่นอะไร เมื่อวานฉันไปสำเพ็งมาเห็นแบบนี้เลย
ฮะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ลุงนี้ฉันซื้อมาใช้คู่กับเธอดีกว่า นี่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 เฌอแตม เมื่อวานฉันไปซื้อนี่มา
ว้าว
โห ที่สำเพ็งนะมีหลายสีมากเลย
ฮะ เหมือนยายปูเป้เลย นี่ไง นี่ไง
ไม่ไม่ของฉันนะจะหยิบไปทำไม
นี่นี่นี่ เหมือนกันเลยอะ
โอ้สีนี้ฉันก็เห็นที่สำเพ็งสามอันยี่สิบถูกถูกแต่น่ารักเนอะ
นี่ยายปูเป้ ไหนพูดว่าซื้อมาจากญี่ปุ่นไง
เอ้าเขาอาจจะใจตรงกันขายของเหมือนกันก็ได้นี่ อย่ามายุ่งกับของฉันเลย ต้องสนใจต้องสนใจ
โอ๊ย
เฮ้ยเซ็งยายอันนานะทำเสียหมดเลย นี่นี่เดี๋ยววันหยุดพวกเธอจะทำอะไรกันน่ะ
อ๋อ ฉันจะอยู่บ้านอ่านหนังสือ
อ๋อ ฉันจะไปทำบุญ
อืมฟังดูน่าเบื่อจังเลยเนาะชีวิตพวกเธออ่ะฉันนะกะว่าตอนเช้าอ่ะเห็นพ่อบอกว่าจะพาบินไปกินโจ๊กที่ฮ่องกงแล้วก็คงจะช้อปปิ้งต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็อยู่กินอาหารกลางวันมื้อกลางวันอ่ะน่าจะกินข้าวหมูแดงกับเป็ดปักกิ่งอยู่ที่ฮ่องกงนั่นแหละแต่ว่านะฉันคิดว่าฉันจะต้องอยากกินชานมไข่มุกแน่นอนก่อนจะเย็นอ่ะฉันก็เลยจะบินต่อไปที่ไต้หวัน
โห ฝากซื้อชานมไข่มุกถ้วยหนึ่งได้ไหม
ฝากซื้อหมูแดงที่ฮ่องกงด้วยสิ
อ๋อไม่ได้หรอกฉันขี้เกียจหิ้วให้ไว้เมื่อไหร่มีโอกาสได้ไปก็ซื้อกันเองแล้วกันนะยังไม่จบเลยฉันน่าจะไปกินชานมไข่มุกที่ไต้หวันใช่ไหมแล้วก็ไม่นอนไต้หวันนะฉันจะรีบบินกลับมานอนที่บ้านที่นอนที่บ้านอ่ะคุณพ่อคุณแม่ซื้อไว้ราคาตั้งหลายแสนไม่ว่าไปเที่ยวไหนอ่ะฉันต้องกลับมานอนที่บ้านเพราะว่าที่นอนบ้านฉันน่ะนอนสบายที่สุดในโลกแล้วอีกวันนึงนะก็อาจจะไปญี่ปุ่นเพราะว่า
อืม ขี้โม้ชะมัดจริง
อยากจะไปห้อง อยากจะไปดิสนีย์แลนด์ไม่ได้ไปดิสนีย์แลนด์มาต้องสองเดือนแล้วเดี๋ยวไปเนี่ยอยู่สักสี่วันดีไหมเข้าดิสนีย์แลนด์ไปดิสนีย์ซีไปยูนิเวอร์แซลแล้วก็มาดิสนีย์แลนด์อีกสักร บหนึ่งก่อนจะกลับมา เป็นไง plan ของฉันน่ะน่าสนุกปะล่ะ
เออเออน่าสนุกมากเลยปูเป้
เจ๋งสุดยอดไปเลย
นี่อันนาอันนาเธอว่าไหมยายปูเป้นี่ขี้โม้จริงๆเลย
เธอก็ทนทนฟังไปหน่อยเถอะ ฉันก็ยังทนทนฟังไปเลย
เออนั่นนั่นนะ
เอ้า พวกเธอ ได้เวลาขนมแล้ว นี่นี่นี่พวกเราอะไรมากินกันน่ะ กินแล้วหิวมากเหรอฮะอ๋อแครกเกอร์แครกเกอร์แครกเกอร์นี่ฉันมีขนมปังแท่งจากเกาหลีเลยนะ ตอนที่ไปเกาหลีอ่ะซื้อมาตุนไว้ เอาไว้มากินที่โรงเรียน เพราะว่าเดี๋ยวกลับมา ก็อยากกินทุกวันทุกวันไงชอบมากตอนไปเกาหลีอ่ะ
ไหนไหนขอดูหน่อยฉันยังไม่เคยกินขนมเกาหลีเลย นี่เรียนภาษาไทยนี่นะ
ฮะ
ภาษาไทยชัดๆเธอไปซื้อมาจากเกาหลีได้ไงเนี่ย
หุยมีภาษาไทยจริงด้วย ตายแล้ว เราไม่น่าหยิบอันนี้มาเลยอะอ๋อ ฉันหยิบผิดห่อมา ห่อเนี้ยขนมไทย ปกติอะฉันไม่ได้กินหรอก ซื้อไว้งั้นๆแหละ วางไว้ในบ้าน หยิบผิดมาเดี๋ยวกินก็ได้
เอาเอาเอาเด็กๆ จดหมายที่ครูบอกว่าให้เอากลับไปให้ผู้ปกครองเซ็นน่ะ เอากลับมาส่งครู
นี่ค่ะครู
อืม ดีมาก เฌอแตมของเธอล่ะ
นี่ค่ะครู
อืมยายปูเป้ของเธอล่ะ
เออเออเออคุณครูคะพอดีว่าพ่อกับแม่หนูอะค่ะ ไปเที่ยวอเมริกาอยู่ค่ะ เลยไม่ได้อยู่เซ็นให้ เดี๋ยวเขากลับมาอาทิตย์หน้าแล้วหนูเอามาส่งนะคะ
หู
โอ้โห
อเมริกา
อเมริกา
โอเค ได้ได้ได้ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูขอตัวคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ ครับครับครับโอ้เหรอครับ โอ้เหรอครับคุณแม่ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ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  ขอบคุณนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นี่ยายปูเป้ เธอเมาหรือเธอเบอร์อะไรเนี่ยฮะ แม่เธอนี่อยู่หน้าโรงเรียน โทรมาบอกครูว่าส่งจดหมายไว้ที่ห้องพักครูเรียบร้อยแล้วเนี่ย อเมริกงอเมริกาอะไรกันเนี่ยฮะ
หนูพูดไม่หมดอะค่ะครู แม่อยู่เมกาบางนาค่ะ
โถเอ้ย
เธอเอ้ย
เมกาบางนา
เมกาปังนา
โอ๊ย อีกหนึ่งชั่วโมงก็เลิกเรียนแล้ว เหนื่อยจังวันๆเนี่ย นี่นี่นี่ฉันมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้พวกเธอฟัง
อะไรอีกล่ะยายปูเป้
อยากฟังเลยใช่ไหมล่ะ ฉันจะเล่าให้ฟังว่าตอนปิดเทอมนะ ฉันไปญี่ปุ่นมา ฉันน่ะไปเล่นสกี ฉันน่ะไปเล่นหิมะ แล้วตอนหนาวมากๆนะเขามีเตาให้เราย่างมัชเมลโล่กันด้วยรู้ป่ะ นี่ฉันหลงทางด้วยนะขึ้นรถไฟผิดขบวน แต่ไม่ต้องห่วงเพราะฉันนะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ไปไหนอ่ะฉันก็รอด ฉันก็พูดภาษาญี่ปุ่นกับทุกคนเลย เพราะฉันน่ะไปญี่ปุ่นบ่อยมาก ฉันก็เลยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาจ้า เจ๋งปะล่ะ
โอ้
โอ้
ย
ย เจ๋งจ้า
นั่นน่ะสิฉันก็ว่าฉันเจ๋ง
เฌอแตมเฌอแตมฉันว่าต้องโม้อีกแน่ๆเลยเธอ
อืม จริงๆนะเขาน่าจะโมอีกเยอะเลย
อ้าวเด็กๆ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วครูมีเกมมาให้เล่น วิชานี้ เป็นวิชาเรารักภาษา
เรารัก ภาษา
อ่าเดี๋ยวครูนะจะให้นักเรียนพูดภาษาคนละหนึ่งภาษาประโยคอะไรก็ได้นะ แต่ห้ามซ้ำกัน เริ่มจากอันนาเธอก่อนเลย
เออเออเออภาษาพม่าค่ะ มิงกะลาบาค่ะสยา
โอ้โห แปลว่าอะไรล่ะนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูผู้ชาย
โอ้โห ถูกหรือผิดครูก็ไม่รู้หรอกนะ แต่สำเนียงดีมากเลย อ้าว ต่อไปเธอเฌอแตม
ภาษาอังกฤษค่ะ I am Shaitan nice to meet you.
โอ้โห I'm nice to meet you too เฌอแตมอ่ะ ปูเป้ เธอล่ะ
เออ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 
ภาษาญี่ปุ่นไง ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่เธอเก่งภาษาญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่นสิ
ญี่ปุ่นเหรอ
อายามาเซ
เอาญี่ปุ่นเหรอเอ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 อฮอนด้าโตโยต้า อายิโนโมโตะ
เฮ้ย
เออเออฮิตาชิซูบารุฮะโตชิบะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
ให้
ปูเป้ เธอจะยกมาทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นเลยหรือไงเนี่ยฮะ
อ่าก็หนูได้แค่นี้ละค่ะคุณครูยังไม่พอใจอีกเหรอ
พูดญี่ปุ่นไม่ได้อะสิ ขี้โม้
คอยบ่ฮู
ไม่ละ
คอยบ่ได้คอยพูดบ่ได้ เธอนี่ ยุ่ง อุ๊ยตอน
อะไรนะ
พ่อจะไม่ใส่ในวิดีโอ พ่อจะตัดออกไหม
ไม่ได้
อะไร
พ่อห้าม นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ